สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระกุ ยอดนิยมนะครับของเมืองน่านนะครับ จังหวัดน่านนะครับ ซ้ายเนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ ขวาเป็นเนื้อชินนะครับ อ่าทางซ้ายเนี่ยเป็นพระกรุบ่อสวกนะครับ อ่าอันนี้พิมพ์ใบตันนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยเป็นกรุนาน้อยนะ ยอดขุนพลนาน้อย เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ แบบนี้นี่พิมพ์เรียกพิมพ์ใหญ่นะ ฐานเป็น เป็น X X O นะครับแล้วก็ X X นะครับ เป็น O กลาง O กลางนะ อ่า นี่มาดูเนื้อกันนะครับ ส่วนส่วนมากที่พบเจอจะเป็นเนื้อเขียวนะนี่ครับ เขียวคาบ จะเป็นเหมือนลานะลา แล้วมีเนี่ยตุ่มเม็ดเนี่ยเกินตรงไหล่ซ้ายมือเรานะ อย่างนี้นะครับ นี่ ดูการปาด หลังนะหลังปาดประมาณนี้นะครับ มีหลากหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ลีลาก็มีนะครับ จดจำเนื้อนะเนื้ออย่างนี้นะครับ คล้ายๆเนื้อ ผมน่าจะบอกผิดคล้ายๆเนื้อเขียวนะแต่มันมีคราบ พื้นเนี่ยเป็นสีน้ำตาล เห็นไหมครับแต่มีคราบดำๆนะเหมือนคราบลานะ อ่า นะครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดเลยนะนี่นะครับ แบบนี้ ส่วนนาน้อยเนี่ยเป็นพระที่บางนะครับลองดูแล้วก็จำพิมพ์เอาให้แม่นนะ อย่าไปดูที่เนื้อนะครับตะกั่วนี้ทำได้เก่าเหมือนกันนะครับ นี่จะมีลานนิดนึงนะ นะครับแล้วก็มีทองนะครับที่ปิดไว้ แล้วก็ทับด้วยคราบกุ นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตะกั่วแล้วก็เป็นทองแล้วเป็นคราบกรุนะครับ พิมพ์แบบนี้ เล่นกันหลักหมื่นนะครับใครมีแบบนี้นะรับเช่านะครับ เคยเห็นแบบนี้นะไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะแต่จริงๆเล่นกันหลายหมื่นนะครับ เป็นหลักหมื่นนะครับ อ่าใครมีผมรับเช่านะ เป็นพระกรุบ่อสวกกับนาน้อยนะครับยอดขุนพลนาน้อยนะครับนะ ไว้ใครมีส่งรูปมาดูได้นะที่ Line id S I G U N C M นะครับ S I G U N C M นะครับแบบนี้นะนี่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ นะครับถ้าใครอยากเป็นต้องมีของแท้นะแล้วก็เช่าไปศึกษานะเราจะเป็นนะครับ ดูแต่คลิปบางทีก็ได้แค่คร่าวๆนะแต่จะฟันธงไม่ได้จะแค่เรียกถูกว่าเป็น พระ บ่อสวกนี่พระนาน้อยแต่ว่าจะให้ฟันธงแล้วค่าตัดสินใจซื้อเนี่ยจะยากนิดนึง เราควรจะซื้อจากคนที่เป็นก่อนนะครับนะครับแล้วเราจะตัดสินใจได้นะครับ นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับใครมีส่งรูปมาได้ที่ Line id @guncm นะ @guncm นะครับขอบคุณครับ